สุพรรณอยู่ความกดดันเลยนะครับเมื่อแพ้มาสามนัดติดแล้วแพ้เชียงรายมา ศูนย์สอง ส่วนบางกอกกลาสวิมาก็ปลดล็อกได้แล้วเมื่อชนะมาสองนัดติดก็เบาตัวไปเริ่มมาเป็นทางคัมโปสได้ทักทายสินทวีชัยก่อนแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
ไม่เข้าข้อ
จัสมานี่คัมโปส
อ่า
ใช่ครับ
ครับโค้ชนี่ไม่เข้าเป้ายังไม่เข้าเป้าฮะ
ยังศูนย์ศูนย์แต่บอลไม่ออกไม่ออกอย่างนี้ว่าลุยมาของทางสุพรรณบุรีโอกาสแล้วเดลาเดลาโตเล่โล่งๆแล้วโอ้โหแม่นเสา แม่นเสานริศเปิดหน้าประตูให้แล้วนะแต่ว่าว่าเดลาโตเล่เองยังไม่ได้บอลยาวมาเนี่ยดูฉกมาไม่ล้ำหน้านะครับธงไม่ขึ้นก็ทำให้เดลาโตเล่แต่งหนีนริศได้แต่ว่าไม่เข้ากรอบ
สุดเท้าพอดี
ยังศูนย์ศูนย์อยู่ยังขึ้นนำไม่ได้ ถ้าเป็นศูนย์ศูนย์ที่สุพรรณบุรีเร่งหนักแล้วโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งนริศ super save แล้วครับลูกยิงน่าจะเป็นชนะนันท์ไหม
ชนะนันท์ครับ
เท่านั้นครับ
ชนะนันท์ว่าบุภานะครับที่ยิงเร็ว แต่ก็ยังไม่ได้จากชาลิวให้มาชนะนันท์ยิงเข้ากรอบด้วยแต่ว่านริศปัดทิ้งออกไปได้ เดี๋ยวครึ่งหลังนะครับเป็นมังกรกัสลุยมาบ้างอาเรียวเชื่อมบอลกระชอกไปทางซ้ายหักข้อลูกนี้ มาโดนไม่เต็ม
นัทชัย
นี่วันนี้ได้ตัว
ณัฐชัยนะ
อ่า
ใช่
ครับลง
นัทชัย
ตัวจริงนะครับวันนี้ณัฐชัย
ทีนี้สุพรรณบุรีมามาแล้วได้ดวลตัวต่อตัว หนึ่งศูนย์ โดยนิโคล่าเวเลสนะครับให้กับสุพรรณขึ้นนำนาทีห้าสิบสองเจ้าบ้านปลดล็อกมองไกลๆนึกว่าคามิโลกอนซาเลส
นะชม อ่าต้องชมเวเลสแต่เมื่อกี้เสี่ยงที่จะเล่นเลยนะเข้ากรอบเขตโทษนี่ถ้าเกิดเตะก็ฟาวล์
ครับ
ครับ
แล้วกล้าจะลากลุยเข้าไปครับโอ้โหลอดขาด้วย
ใช่ฮะสำคัญ
จังหวะได้พอดีพอดี
หนึ่งศูนย์ที่เจ้าบ้านขึ้นนำจากความยอดเยี่ยมของเวเลสนะครับ ลูกฟรีคิกของทางบางกอกกลาสบ้างที่เสาแรกคำโพสต์ปั่นแต่ว่าก็คุณวิชัยอ่านได้แล้วมาคว้าไว้ได้ ยังตีเสมอไม่ได้แต่เกมของบางกอกกลาสก็ มาเรื่อยๆครับมาต่อพอตัวช่องมาดูกระชอกกระชอกมาอย่างหนีโอกาสแล้วก็มาโดยชาตรีฉิมทะเลครับ ลงตัวสำรองในเกมนี้
นะสำรองครับ
นาทีหกสิบเจ็ดครับที่ชาตรี ยิงให้กับ บางกอกกลาสกลับคืนสู่เกมณัฐพงศ์โอ้โหไป
โอ้ จะ สกัดไปเข้าทาง
อ่า
ครับ
พอดี
ไปทะลักมาจากจังหวะที่ดวลกับทางชาววัดนะ
อ่าต้องชมยิงเร็วด้วยตรงนี้
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ถ้าจับ
บางกอกกลาสพอตีเสมอได้ลุ้นจะเอาประตูแสงมีมีมาแต่โอ้โห ไม่ได้ยังแซงไม่ได้สุทวิชัย
สินทวีชัยสินทวีชัยเซฟ
นัทชัยไหม
นั่นน่ะใช่
นัทชัยยิงนะครับ ทีนี้ฝั่งของสุพรรณบ้างดูลุยของเดลาโตเล่บ้างก็ตรงตัวนริศแล้วครับ ดึงหลอกสมิธจนก็วิ่งมาหาช่องจนเจอยังหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ในช่วงท้ายเดโรเล่มาต่อมาโอกาสที่จะยิงเพื่อที่เก็บชัยชนะในเกมนี้ของเดลาโตเล่แต่โอ้โหเบาหวิวครับเออตอนนี้คว้าไว้ได้โอกาสสุดท้ายครับแล้วก็จบเกมเป็นว่าคู่นี้เฉือนกันไม่ลงเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งไปทีมละให้ไซโจวิทยาเองก็มาน่าจะพอเบาใจอยู่นะครับ
อืม ครับ